ตะโพนเป็นเครื่องตีหน้าทับในวงปี่พาทย์นอกจากบรรเลงเพื่อความบันเทิงแล้วยังใช้บรรเลงประกอบพิธีกรรมที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์ด้วยความเชื่อในอำนาจของตะโพนที่บรรเลงควบคู่ไปกับเครื่องดนตรีที่ดำเนินทำนองในวงปี่พาทย์ทำให้รู้สึกได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ในพิธีกรรมนั้นๆนับว่าโบราณอาจารย์ได้สร้างสรรค์ขึ้นไว้ใช้ในงานศิลปะและแฝงด้วยความเชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนฝังลึกคู่กับการดำเนินชีวิตของนักดนตรีไทยและรวมไปถึงช่างผู้ผลิตเครื่องดนตรีไทยนายสุวรรณโพธิปินหรือช่างป๊อกเป็นผู้ที่ประกอบอาชีพช่างผลิตตะโพนไทยที่มีการดำเนินงานมากกว่าสิบปี ตะโพนไทยของนายสุวรรณมีคุณภาพเป็นที่ยอมรับของนักดนตรีไทยเครื่องดนตรีตะโพนไทยและเครื่องหนังประเภทอื่นมีการเผยแพร่และถ่ายทอดภูมิปัญญาการผลิตตะโพนไทยให้แก่หน่วยงานและผู้สนใจด้วยความยินดี
คือจุดเริ่มต้นมาจากตาตาผมคือตาเพิ่มผู้ประดิษฐ์เป็นคนที่เริ่มของคนแรกของจังหวัดนี้และตำบลนี้เพราะเมื่อก่อนสมัยโบราณรุ่นตารุ่นนั้นนะจะมีวงพิพาทจะทำใช้ในวงคำแกเวลาว่ายามว่างหน้างะพื้นที่พื้นนี้มันเป็นที่ทำนาปียามหน้าว่างแกก็มาหันมาทำกองทำใช้ในวงของแกไง ทีนี้พอว่าพวกวงกองพิพาทมาเห็นด้วยกันก็เออกองดังดีเนี่ยก็ขอซื้อต่อคือพวกเครื่องหนังเนี่ยมันมีคนคนทำน้อยมากพ่อผมเก่งเครื่องหนังและบรรดาผมเนี่ยพี่น้องผมแปดคนนะผมได้วิชาจากพ่อผมหมดเลยเพราะอะไรรู้ไหมพอพี่ชายผมโตเขาก็มีครอบครัวไปเขาแยกกันไปอยู่มีผมอยู่คุยกับพ่อตั้งแต่เล็กยันโตผมก็เห็นหมดที่พ่อทำเนี่ยวิธีไหนยังไงทำดีไม่ดีดังไม่ดังผมจะรู้หมดเลยจะเห็นทุกขั้นทุกตอนไง ถ้าชื่อลุงป๊อกก็รู้จักหมดตะโพนครับความชำนาญครับประสบการณ์ครับเมื่อก่อนเนี้ยผมทำกับแฟนสองคนนะส่งเลือกลูกเรียนจบปริญญาสองคนอ่ะแล้วมาตอนหลังลูกสาวแต่งงานก็ได้ลูกเขยมาช่วยแรงบันดาลใจคือความมานะอดทนคือเมื่อก่อนสมัยโบราณรุ่นก่อนพ่อแม่จนมากเลยไม่มีจะกิน ลูกก็หลายคนทำไงอ่ะผมก็เห็นพ่อแม่ก็สงสารก็หันโดดลงมาช่วยทำทุกวันมันก็ติดเป็นนิสัยเป็นนิสัยเลือดเลยครับ นี่เป็นหนังหน้าตะพนไทยเป็นหนังงัวไทยแท้หนังมาจากเพชรบุรีหนังสวยบางเสมอกันดีต้องบางเสมอกัน บางมากก็ไม่ดีต้องดูพอเหมาะช่วงที่ข้าง
สี่ข้าง
ที่ข้างไม่ใช่พระทองนะพระทองใช้ไม่ได้ เพราะมันยืดมันเสมอกันแล้วหนังก็บางใจสำคัญคือหนังหน้าเนี่ยสำคัญมากเลยต้องนะคัดหนังที่สวยจริงๆผมเจอผมจะเก็บคัดไปเลยแยกไว้ต่างหากนี่เนี่ยหน้านี้ตะพนมอญเนี่ย แยกไว้ต่างหากเลยตัดเก็บไว้เลยผมก็เก็บกันไว้กันกันไว้เนี่ยเนี่ยบางๆนี่สวยมันจะดัง ผมจะรู้ว่าหนังยังไงใช้ยังไงผมจะเก็บไว้หมดเลยตัวหนึ่งบางทีหนังกองทัดอย่างเงี้ยบางคนไม่มีใครกล้าซื้ออย่างเงี้ย ถ้าขึ้นกองทัดได้นะตัวละเจ็ดแปดพัน มีผมซื้อคนเดียว สี่หน้าห้าหน้าเองเนี่ยหนังกองทัดเนี่ยบางคนเอาหนังงัวแต่หนังงัวกองทัดเสียงมันเพราะจริงๆหนังควายมันหาง่ายไงพื้นบ้านเราอะมาก่อนนี้ดูหนังงัวไม่ได้คือปัจจุบันนี้ถ้าเอาง่ายๆนะหนังงัวพวกกระโพนกองยาวกองโทนกองตุ๊กอะไรเงี้ยหนังควายก็นี่คือกองทัดนี่ใช่มันเป็นหนังหนาเพราะเป็นใช้ไม้ตีถึงจะทน แต่หนังงัวก็ต้องหนาถึงจะทน เมื่อก่อนเนี่ยผมประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้วผมเอาตัดเองหมดเลยผมไม่เคยซื้อไม้ผมจะเลือกไม้ต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยไม้ต้นใหญ่เนี่ยมันแก่แก่นมันเยอะทีเราซื้อต้นใหญ่ปุ๊บขนาดนี้มันก็ต้องมีมาถูกไหมเราก็ทำตะโพนไม้ขนาดนี้เอาไม้แก่ๆมีอายุอ่ะเนื้อมันจะแกร่งทำแล้วไม่ค่อยแตกไม่ค่อยร้าวจะสมบูรณ์แล้วคัดที่เราไซส์ที่ขนาดเราต้องการเลยจะทำตะโพนกองยาวกองทัดและแต่เราจามจุรีกำปูอย่างเดียวกัน มะม่วง สะเดาขี้เหล็กมะขามเทศสามสี่อย่างเนี่ยถ้าไซส์มันใหญ่เราก็ทำตะโพนถ้าไซส์ย่อมเราก็ทำกองยาวไซส์เล็กเราก็ทำลูกเปิงมันทำได้หลายไซส์หลายหลายแบบดูการลักษณะของไม้ผิวพรรณกองลูกเนี้ยลูกเนี้ยไม้ดีไหมเคิงมาแล้ว อ่ะลูกนี้ไม่ดีอะ ผมก็แยกออกไป ยังไม่เอาปล่อยไว้ก่อน เอาลูกที่ดีมาทำให้ลูกค้ามันยากมากครับงานตรงนี้มันไม่มีคนค่อยสนใจครับ น้อยคนที่จะสนใจจะว่าหนักมันก็หนักนะเหนื่อยมันก็เหนื่อยรายได้ก็น้อยเพราะแต่งตัวไม่โก้ไงไองานนี้เป็นงานเปรอะสกปรกเนื้อตัวพี่น้องผมก็เป็นไม่กี่คน ผมก็เลยมองแล้วว่าจะหมดจะสูญไปผมก็เลยศึกษาอยู่กับตากับพ่อมานานมากเลยรุ่นใหม่ๆมันน่าจะมารับมาทำต่อยอดนะ
เริ่มจากการเตรียมท่อนไม้เพื่อกลึงหุ่นตะโพน ควรตัดไม้ให้มีความยาวขนาด สี่สิบ นิ้ว และเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่กว่า สิบห้า นิ้วขึ้นไป เพื่อให้กลึงได้สะดวก ไม้ที่นำมากลึงหุ่นตะโพนไทย ควรเป็นไม้ที่มีแก่น เพราะเมื่อกลึงแล้วไม้ที่มีแก่น จะได้หุ่นตะโพนไทยที่สวยงามตามขนบนิยม เมื่อได้ท่อนไม้ที่มีขนาดตามความต้องการแล้ว ก่อนที่จะนำท่อนไม้เข้ากลึง ควรตกแต่งให้ใกล้เคียงกับขนาดของกลองที่จะกลึงด้วยเลื่อยยนต์ และยังเป็นประโยชน์ในการหาจุดศูนย์กลางเพื่อให้ขึ้นแท่นกลึงง่าย เมื่อแต่งไม้ตามขั้นตอนแล้ว นำไม้ประกอบเข้ากับแท่นกลึง แล้วจึงเริ่มกระบวนการกลึงหุ่นกลองต่อไปกลึงให้หน้าทั้งสองข้างสอบลง ตรงกลางป่องเป็นโพรงภายใน โดยหน้าหนึ่งใหญ่มีความกว้างประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร เรียกว่าหน้าเทิงหรือหน้าเท่ง ปกติอยู่ทางขวามือของผู้บรรเลง อีกหน้าหนึ่งเล็กกว่า กว้างประมาณ ยี่สิบสอง เซนติเมตร เรียกว่าหน้ามัด หลังจากได้หุ่นกลองแล้ว นำหุ่นกลองมาขึงหน้าด้วยหนังวัว เรียกว่าการขึ้นหน้าตะโพน เริ่มจากขุดขนวัวออกให้รอบแผ่น
ใช้ลูกหมูฟาด เครื่องขัดอะ
เพื่อทำความสะอาดนำคราบไขมันและผังผืดออกให้หมดทั้งสองแผ่น แล้วนำหนังวัวมาแช่น้ำไว้หนึ่งคืน ขนาด สิบ นิ้ว หนึ่งแผ่น สิบสอง นิ้ว หนึ่งแผ่น ใช้วงเวียนเขียนวัดขนาดหนังแผ่นเดิม เจาะรูร้อยเชือกด้วยน้ำสิ่วและค้อนมาตอกตามรอยที่กำหนดไว้เพื่อให้หนังทั้งสองหน้ายึดติดกับหุ่นกลอง
แบ่งให้ได้เนี่ยสี่สิบแปดโลมากกันนั้นก็ได้ให้ได้คู่เท่ากันก็แล้วกัน
นำจาระบีมาทาบริเวณขอบกลองตรงปากนกแก้วสำหรับหล่อลื่นระหว่างหน้ากลองและหุ่นกลอง
ถ้าเวลานั้นเวลาสาวมันจะได้ลื่น
นำหนังมาวางบนปากของขอบกลอง เพื่อเตรียมนำเชือกมาร้อยรูหน้ากลองทั้งสองแผ่น นำเชือกร้อยรูหน้ากลองทั้งสองหน้าโดยครบ จากนั้นทำการนวดหน้ากลองโดยใช้ค้อนปอนทุบให้รอบบริเวณหน้ากลอง ให้หนังหน้ากลองเกิดความหย่อนและได้เสียงที่ต้องการ ขึงเชือกร้อยรูหน้ากลองทั้งสองหน้าให้ครบรอบ โดยให้หน้ากลองเกิดความตึงตามเสียงที่ต้องการ สาวหนังเรียดร้อยผ่านไส้ละมานให้ตึงรอบๆหุ่นตะโพนไทย ทำรัดอก นำหนังเรียดที่ยังไม่ได้ขูดขนมาสานให้เกิดลวดลายเพื่อความสวยงาม ติดหูตะโพนโดยเจาะรูทั้งสองรูบนหุ่นตะโพนไทย นำหนังเรียดมาพันรอบเป็นหูหิ้ว จากนั้นใช้พู่กันเขียนสีดำหน้ากลองให้เป็นวงกลมตำแหน่งตรงกลางและขอบทั้งสองด้านเพื่อความสวยงามและสะดวกในการติดถ่วงเสียง